คุณผู้ชมครับเช้านี้มีเรื่องสุขภาพมาเตือนคุณผู้ชมสำหรับทุกกลุ่มทุกวัยไม่ว่าจะเป็นวัยทำงานวัยเรียนหรือเด็กๆเองก็ตามนะครับโดยเฉพาะเรื่องของโรคเบาหวานคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้โรคเบาหวานมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นโดยเฉพาะในวัยทำงานครับมีข้อมูลจากสมาคมเครือข่ายโรคไม่ติดต่อไทยพบว่าการที่พบผู้ป่วยโรคนี้ตอนนี้มีอายุลดน้อยลงเรื่อยๆแพทย์มีความกังวลเหมือนกันว่าจะส่งผลทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนที่เร็วขึ้นและก็รุนแรงกว่าผู้ป่วยปกติครับ ผู้ป่วยเบาหวานคุณผู้ชมคนนี้อายุ 19 ปีนะครับเธอบอกว่าพบว่าตัวเองเนี่ยป่วยด้วยโรคนี้ตั้งแต่อายุ 9 ขวบหลังจากมีอาการหมดสติแล้วก็ไปพบแพทย์เจาะเลือดพบว่าเลือดเป็นกรดและน้ำตาลสูงซึ่งตนเองเป็นเบาหวานชนิดที่ 1 เกิดจากเซลล์ตับอ่อนถูกทำลายจากภูมิคุ้มกันของร่างกายทำให้ขาดอินซูลินโดยมักพบในเด็ก ปัจจุบันต้องฉีดยารักษาวันละ 4 ครั้งและควบคุมอาหารอย่างเคร่งครัดด้วยครับ
ตอนที่รู้อะค่ะคือหนูแบบค่อนข้างไม่ค่อยรู้สึกตัวแล้วตอนนั้นแบบว่า unconscious อะค่ะตอนนั้นแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่แบบตกใจมากๆแล้วก็พอคุณพ่อคุณแม่กับคุณหมอมาบอกทีหลังตอนที่ฟื้นแล้วค่ะก็ตกใจแล้วก็กังวลเหมือนกันแล้วพอยิ่งพอทราบว่าแบบจะเป็นโรคนี้อาจจะตลอดชีวิตนะเพราะตอนนี้อาจจะยังไม่มีการรักษาอะไรเงี้ยค่ะก็คือมีความกังวล ค่ะในณตอนนั้นค่ะ
มีข้อมูลจากนายกสมาคมโรคเบาหวานแห่งประเทศไทยพบว่าผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยมีอายุน้อยลงต่อเนื่องแล้วก็จะเป็นเด็กมากขึ้นด้วยนะครับขณะเดียวกันวัยทำงานเองก็มีแนวโน้มป่วยเบาหวานชนิดที่ 2 หรือเกิดภาวะดื้อต่ออินซูลินเพิ่มขึ้นด้วย ทีนี้เมื่อเทียบกับตัวเลขผู้ป่วยเบาหวานทั้งหมดในไทยที่มีกว่า 5 ล้านคนในจำนวนนี้มีผู้ป่วยที่อยู่ในวัยทำงานถึงกว่า 2 ล้านคนนะครับ นายกสมาคมเครือข่ายโรคไม่ติดต่อไทยเปิดเผยบอกว่าผู้ป่วยเบาหวานยังมีโอกาสเกิดโรคแทรกซ้อนทั้งเรื่องของความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดผิดปกติและก็รวมไปถึงโรคหัวใจและหลอดเลือด ในระยะยาวอาจจะส่งผลกระทบทำให้ตาบอดฟันเสียง่ายเส้นเลือดสมองตีบจนเกิดโรคสมองเสื่อมรวมถึงอีกหลายโรคที่มองไม่เห็น โดยผู้ป่วยที่อายุน้อยเสี่ยงเกิดโรคแทรกซ้อนได้เร็วและก็รุนแรงกว่าเดิมด้วยครับ
เพราะฉะนั้นลักษณะโรคเบาหวานในคนวัยทำงานเนี่ยมันจะมาควบคู่กับโรคอ้วนด้วย อย่างเมื่อกี้ผมเรียนตอนแรกแล้วถ้ามีโรคอ้วนมาด้วยปุ๊บเนี่ยกลุ่มโรค NCD โรคไม่ติดต่อเรื้อรังก็คือความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง แล้วก็โรคหัวใจและหลอดเลือดเนี่ยก็จะตามมา เพราะฉะนั้นถามผมว่าเบาหวานในคนอายุน้อยเนี่ยตอนนี้มันเป็นมากขึ้นจริง แล้วก็เป็นแล้วก็แรงด้วย
จำนวนคนที่เป็นนะคะในประเทศไทยคิดว่าเพิ่มขึ้น แล้วก็ที่น่ากังวลคือคนที่เป็นเนี่ยอายุน้อยลง หมายความว่าในเด็กเราก็พบได้เยอะขึ้นแล้วนะคะในวัยเริ่มทำงานก็เป็นเมื่อก่อนนี้จะเป็นโรคที่เรามักจะเจอ ในคนที่ ทำงานไปแล้วนะอายุ 40-50
ฟังดูจากสถิติดูน่ากลัวคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมมาเช็คอาการกันหน่อยว่าใครเข้าข่ายหรือไม่นะครับนายกสมาคมเครือข่ายโรคไม่ติดต่อไทยบอกว่าวิธีการสังเกตของผู้ป่วยเบาหวานสังเกตง่ายๆคุณผู้ชมหากเริ่มจากน้ำหนักตัวขึ้นผิดปกติมือชาหรือเท้าชาก็ควรไปพบแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพ ส่วนการป้องกันเกร็ดโรคเบาหวานก็ควรเริ่มตั้งแต่เป็นโรคอ้วนนะครับก็คือคุมอาหารออกกำลังกายและก็ลดน้ำหนักประมาณ10%หากเป็นกลุ่มที่พ่อแม่เนี่ยป่วยเป็นเบาหวานอยู่แล้วอันนี้ต้องระวังเป็นอย่างมากนะครับคุณผู้ชมอาจจะเริ่มจากเรื่องของการควบคุมอาหารก่อนแล้วก็ไปออกกำลังกายต่อเนื่องก็อาจจะช่วยลดโอกาสเกิดโรคถึง60%ได้เลยนะครับ
ก็มีหลายปัจจัยที่นำไปสู่การเป็นเบาหวานอย่างกรณีของหญิงอายุ 19 ปีคนแรกเนี่ยก็อาจจะเกิดจากความผิดปกติของการทำงานของอวัยวะบางอย่างนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากพฤติกรรมการบริโภคหลายคนพยายามแล้วนะลดน้ำตาลตัดน้ำตาล
ครับ
เพื่อที่จะหวังลดโอกาสเกิดเบาหวานแล้วก็ลดน้ำหนักตัดน้ำตาลปุ๊บที่หายไปไม่ใช่แค่น้ำหนักเพื่อนหายครับเพราะว่าโมโหใช่ไหม
<laughs> ชวนไปไหนไม่ยอมไปไม่ยอมไปรับประทานด้วยอย่างนี้ก็มี
โอ้ ไม่สนุกเลยนะครับอาจจะต้องค่อยๆปรับแล้วก็ค่อยๆลดอย่างเช่นสมมติเรากินก๋วยเตี๋ยวเราเติมน้ำตาล3ช้อนอาจจะเหลือ2ช้อนแล้วก็เหลือ1ช้อนให้ลิ้นเนี่ยคุ้นชินกับรสชาติใหม่ก่อนนะครับ